อะไรครับ อันนี้ทางไปแห่วันนี้นะครับ เราก็มาตาม จี พี เอส นะครับนี่ครับ โอ้กลางธงครับ จี พี เอส พาหลงครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ครับ หน่อยครับครับทางด้านขางเป็นคลองเลยครับ รถ รถการเกษตรมาบ่ได้ครับ รถสวนนะครับ ก็ต้องถอยครับถ้ามีรถการเกษตรมาเนี่ย เต็มคันเลยครับ ไปแล้วครับ บุกพุ่นละ งาม่วงพุ่นละ
สาม
อ้าวโอ้มีบ้านคนโอ้เพิ่นก็อยู่บ่อยู่แล้วครับ <laughs> ไม่ไม่แข่งงัวไปเสีย ไปแล้วครับ เป็นบ่ทงครับนะกลางทงไปเลย อัน มาลักแฮครับอันนี้คือจะหาบ่พอดอกครับอันนี้ เอฟ ซี ตำรวจก็ได้ครับ มันเลิกแฮงครับ เดี๋ยว
เอฟ ซี ก็คือย้อนบ่ถูกหรอก
แม่นครับเจ้าบ้านเจ้าภาพว่าอยากเล่นกับบ้านครับอยากไปเล่นอยู่ทงครับกินปลาครับ ก็เลยต้องเข้ามาแบบนี้ครับ จัดให้ทุกสถานการณ์ครับ ว่าแต่สั่งครับไปให้ได้ครับ ไปให้บ่ได้ก็ถอยครับ
โอ้ตาย
<laughs> ถอยก็จะขึ้นง่ายอยู่ครับถอยยาวเลยครับ เพราะว่าโอ้บางทางครับ กลางทุ่งลีเลยครับ แล้วก็โมเมนต์เรียบพร้อมเลยครับตองแรงตองแรงครับ นะครับเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างนั้นแหละครับเห็นไหมครับ
ชี้สร้าง
อืมอันนี้สร้างนะครับ พอลมรถดีดีนี่พอได้ดีนี่แหละครับ อย่าภาพท่านใดอยากได้รถแห่ไปกินบอกกินปลาด้วยครับโบต้องยานโควิดกินแต่พี่น้องครับ จัดให้ได้ครับว่าแต่ไปได้ครับไปเบิดครับไปบ่ได้ก็สิถอยครับ ฝากด้วยนะครับ ช่อง TikTok ครับจอบฟ้อนออนทัวร์รถแห่สมหมายซาวด์ เอาไว้สำนีก่อนครับ สิไปเบิ่งรถซอยกันครับยานมันไปบ่ได้แล้วครับนี่ครับ